สวัสดีนะคะ วันนี้คลิปนี้นะคะเรามาดู ดวงราศี กรกฎกันนะคะ ประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ ราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคมนี้นะคะ เป็นดวงโดยรวมนะคะ ไม่เฉพาะเจาะจงคนใดคนหนึ่งนะคะ อาจจะตรงบ้างไม่ตรงบ้าง อาจจะไม่ได้ตรงกับทุกคนนะคะ ขอให้รับแต่พลังงานบวกพลังงานที่ดีกลับไปนะคะ มาดูกันนะคะ เรื่องของการงานกันก่อนนะคะ เรื่องของการงานชาวราศีกรกฎประจำเดือนธันวาคมนี้ เด็กถือถ้วยนะคะ ราชินีดาบ ไพ่หนึ่งดาบนะคะ ไพ่หนึ่งเหรียญ คุณจะมีการเริ่มต้นใหม่นะคะเรื่องในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะมีลู่ทางช่องทางใหม่ๆเข้ามานะคะ จะมีคนมามอบงานให้คุณนะคะ ก็คือบางคนที่ทำธุรกิจส่วนตัวอาจจะเป็นได้ออเดอร์เข้ามานะคะ มีคนติดต่อเข้ามาเซลล์ติดต่อเข้ามานะคะ คุณจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ ปัญหาอุปสรรคในเรื่องของการงานนะคะ คุณจะฝ่าฟันมันไปได้นะคะ บางคนอาจจะมีโชคลาภด้วย ก็ได้นะคะ ในเรื่องจากการทำงานนะคะ ลองดูนะคะว่า ในงานของคุณนะคะ มันจะจะมีความโชคดีอะไร มีลาภลอยอะไรให้กับเรานะคะ บางคนอาจจะได้ที่ดินได้อสังหาริมทรัพย์ก็ได้นะคะ การงานถือว่าโอเคอยู่นะคะ ชาวกรกฎ มันจะได้เริ่มต้นสิ่งใหม่ๆ สิ่งที่ดีนะคะ บางคนอาจจะได้ มีธุรกิจเป็นของตัวเองได้ทำธุรกิจก็ได้นะคะ ได้เปิดกิจการ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของการเงินกันนะคะ ในเรื่องของการเงินไพ่เดอะสตาร์นะคะ ไพ่แห่งความหวัง บางคนอาจจะได้เปลี่ยนงานโยกย้ายงานนะคะ อาจจะได้ย้ายแผนกก็ได้ หรือว่าย้ายงานไปอีกงานหนึ่งก็ได้นะคะ ได้เลื่อนขั้นเลื่อนตำแหน่งนะคะ ราชาถ้วยนะคะ การเงินดีนะคะ มีคน ผู้ใหญ่ใจดีมามอบ เขาเรียกว่าอะไร มามอบ คล้ายๆว่า เสน่หาประมาณนี้นะคะ ให้คุณ ให้โดยเสน่หาประมาณนี้ค่ะ แต่ว่าบางทีเขาให้มาคุณก็อาจจะเกรงใจไม่อยากรับไว้ก็ได้นะคะ ถ้า ถ้ามันอาจจะ เกินที่เราที่เราจะรับไว้หรือว่า แบบคุณอาจจะเป็นคนขี้เกรงใจก็ได้ ไม่เป็นไรอะไรประมาณนี้นะคะ ถ้า เหมือนจะมีเป็นผู้ใหญ่นะคะ วัยกลางคนนะคะ ค่อนข้างอาจจะประมาณ สามสิบห้า ขึ้นไปนะคะ ถึง สี่สิบ ขึ้นไปนะคะ ที่จะ มา มา offer เรื่องเงินให้กับคุณนะคะ แต่ว่าคุณเป็นคนขี้เกรงใจคุณอาจจะไม่อยากรับไว้ เพราะว่าไม่แน่ใจว่าเงินก้อนนี้ ไม่แน่ใจว่าคุณอาจจะคิดว่าต่อไปมันจะเป็นปัญหาไหม เป็น อ่า เขาเรียกว่าอะไรเนาะ กลัวที่จะเป็นปัญหากับเรา กลัวที่จะเป็น ไอ้นั่นกับเรานะคะ หรือว่าจะ ใช้เขาใช้คำว่าอะไร เดี๋ยวเรามาดูในเรื่องของความรักกันนะคะ สรุปแล้วการเงิน การเงินของคุณ การเงินของคุณนะคะ จะมีการโยกย้ายถ่ายเทนะคะ จะมีคน จะมีคนมา มาเหมือนว่ามอบเงินให้กับคุณอย่างนี้นะคะ เอาเงินมาให้กับคุณเป็นวัยกลางคนนะคะ ผู้ชาย แต่ว่าบางทีคุณอาจจะเป็นหนี้บุญคุณไหม หรือว่าก็ไม่อยากรับเกรงใจนะคะ เดี๋ยวเรามาดูเรื่องของความรักกันนะคะ ชาวกรกฎ ไพ่พระฤาษีนะคะ The Hermit คุณมีความระมัดระวังในเรื่องของความรักนะคะ หรือไม่ถ้าคนโสดอยู่อาจจะโสดนานนิดนึง ไพ่ The Justice นะคะ คุณจะได้เจออาจจะเป็นคุณหรือว่าเขานะคะ ที่เป็นคน มีความยุติธรรม เป็นคนซื่อสัตย์ เป็นคนรักจริงตรงไปตรงมานะคะ ไพ่สองถ้วย คนที่คุณได้เจอนะคะ เป็นคนตรงๆ ตรงไปตรงมา เป็นคนที่ซื่อสัตย์นะคะ ไพ่สีไม้ นอกจากเขาเป็นคนตรง เป็นคนดีแล้วนะคะ เขายังจะมอบความชัดเจนให้กับคุณนะคะ ไพ่ราศีตุล ไพ่แห่งความยุติธรรมนะคะ เขามารักคุณ เขามาชอบคุณ เขาจะให้ความยุติธรรมกับคุณ เขาจะมีความชัดเจนกับคุณนะคะ บางคนอาจจะมีความมั่นคงถึงขั้นได้มั่นหมายกันก็ได้นะคะ แต่งงานกันก็ได้นะคะ ป่าวประกาศให้โลกรับรู้เลยนะคะว่าเรามีแฟนแล้ว เธอเป็นแฟนฉันนะคะ ถึงแม้ว่าปัญหาอุปสรรคจะยากแค่ไหนนะคะ แต่ฉันก็มีความรักให้คุณเต็มเปี่ยมนะคะ ขออีกหนึ่งใบนะคะ ไพ่เจ็ดเหรียญ เฝ้าดูความรักงอกเงยนะคะ เฝ้าดูความรักที่มีให้แก่กันนะคะ คนคนนี้ ว้าว ชาวราศีกรกฎโชคดีในเรื่องของความรักนะคะ เจอคนนี้คนที่ซื่อสัตย์นะคะ ตรงไปตรงมานะคะ จะมามอบความชัดเจนให้กับเรานะคะ เอาแล้วเรามาดูไพ่ Oracle กันนะคะว่าไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไรนะคะ ไพ่นางฟ้าจะแนะนำอะไร Reconciliation คนรักเก่าจะกลับเข้ามาในชีวิตคุณอีกครั้ง ชาวราศีกรกฎเตรียมไว้เลย Let your friend help you นะคะ เพื่อนจะคอยดูแลคุณ คอย support คุณนะคะ จะคอยรับฟังคุณนะคะ มีอะไรปัญหาอะไรในเรื่องของความรักปรึกษาเพื่อนของคุณได้ เพื่อนของคุณช่วยคุณได้นะคะ อีกหนึ่งใบนะคะ Codependency นะคะ การยึดติดการ อาศัยเขามากเกินไปจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์นะคะ ไพ่ออกมาเตือนนะคะ หนึ่งใบ ความรักนะคะ ชาวกรกฎ จะมีคนมามอบความรักให้นะคะ เขาจะเป็นคนชัดเจนกับคุณมากเลยนะคะ จริงจังกับคุณนะคะ เป็นคนตรงไปตรงมาซื่อตรงนะคะ ซึ่งบางคนอาจจะเป็นคนรักเก่าก็ได้ หรือไม่บางคนอาจจะเพื่อนแนะนำมาก็ได้นะคะ แต่สุดท้ายแล้วไพ่แนะนำว่าการยึดติดกับเขามากเกินไป การ ขอประมาณว่า อาศัยเขามากเกินไปจะทำให้เกิดปัญหาในความสัมพันธ์ได้นะคะ อันนี้คือไพ่แนะนำนะคะ แต่โดยรวมความรักดีนะคะ การเงินก็จะมีคนมามอบ เงินให้ มีมีคนเอา เงินมาให้นะคะ หรือไม่บางคนจะมีการเปลี่ยนแปลงไปในทางที่ดีขึ้นนะคะ การงานก็ดีได้เริ่มต้นใหม่ได้ขยายกิจการเปิดกิจการใหม่นะคะ บางคนอาจจะมีโชคลาภจากงานก็ได้นะคะ ยังไงฝากกดไลค์กดติดตามนะคะ กดไลค์กดแชร์เพื่อเป็นกำลังใจด้วยนะคะ ขอบคุณค่ะ